สวัสดีครับผมอาจารย์ชาติ ราชครูทนายสายมูวันนี้มาชวนคุณดูพระกันครับ เปิดกล่องส่องพระครับคลิปนี้มาดูสุดยอดเครื่องรางทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทางฟากฝ่ายพระเกจิอาจารย์ล้านนากันบ้างที่คุณเห็นนี่ก็คือช้างผสมโขลงเป็นเนื้อผงแล้วก็ผงออกสีขาวขุ่นสีขาวนวลซะด้วยเพราะนี่คือผงทางเมตตามหาเสน่ห์เพราะนี่คือผงวิเศษจูงนางเข้าห้องของหลวงปู่ครูบาคำฟั่นแห่งวัดกอโชคจังหวัดเชียงใหม่ช้างผสมโขลงเนื้อผงขาวนวลของหลวงปู่ครูบาคำฟั่นคุณได้ไปนะไม่ต้องเอาไปเลี่ยมเพราะว่าท่านเลี่ยมมาให้แล้วเป็นของเดิมของแท้จากวัดมีพระคาถากำกับมาให้ซะด้วยท่านเลี่ยมมาให้เพราะหมายใจเอาว่าคุณได้ไปจะต้องเอาไปใช้ได้ไปอย่าเอาไปเก็บได้ไปอย่าเอาไปทิ้งไปขว้างเพราะนี่คือของจริงที่ว่าเป็นของจริงเพราะว่าเสน่ห์จริงแรงจริงเมตตาจริงเพราะหลวงปู่ครูบาคำฟั่นท่านเสกให้แบบเน้นหนักจริงๆอ้าวคุณดูความงามก่อนนะครับ เป็นความงามแบบโบราณเป็นความงามแบบผงปั้นเนี่ยเป็นผงวิเศษทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เอามาปั้นเอามาผสมตัวประสานแล้วก็ปั้นเป็นช้างผสมโขลงอานุภาพทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมรุนแรงหนักหน่วงนักเพราะหมายเอาว่าช้างซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่ใหญ่โตโกจนาถกว่าสัตว์ทั้งหลายในป่าเมื่อทำการผสมโขลงกันย่อมจะเกิดมหารักอย่างรุนแรงมหาหลงอย่างรุนแรงย่อมจะเกิดมหาเมตตาอย่างรุนแรงครูบาอาจารย์โบราณโบราณท่านจึงถือว่าพระยันช้างผสมโขลงเรียกอีกยันหนึ่งว่ายันพญาเทครัวยันเดียวกันนะครับมีอานุภาพทางด้านเมตตามหาเสน่ห์อย่างที่สุดมีอานุภาพทางด้านเมตตามหานิยมชนิดที่เกินจะต้านเกินจะทานว่ากันอย่างนั้นเลยช้างผสมโขลงเนื้อผงจูงนางเข้าห้องของหลวงปู่ครูบาคำฟั่นจึงเป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ในยุคปัจจุบันที่ท่านต้องการให้คนเอาไปใช้จริงๆเพราะว่าเลี่ยมพร้อมให้เอาไปใช้ได้เลยใช้แล้วก็จะได้รู้ว่าของดีจริงแรงจริงนั้นเป็นอย่างไรของที่ครูบาอาจารย์ท่านทำท่านเสกได้จริง ที่ว่าเมตตาแรงมหาเสน่ห์แรงนั้นเป็นอย่างไรต้องลูกอมช้างผสมโขลงของหลวงปู่ครูบาคำฟั่นครับอยากได้ทำอย่างไรอ้าวในตอนท้ายของคลิปจะมี QR code ขึ้นมาคุณก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนแล้วสะกิดบอกแฟนว่าน้องคืนนี้เจอกันพี่จะลองช้างผสมโขลงสักหน่อยหนึ่งเท่านี้แหละครับเป็นได้เรื่องของดีของสำคัญถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์เชิญรับเอาไปบูชาคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ